ซอฟท์บอลกีฬาประเภททีมที่พัฒนามาจากกีฬาเบสบอล ซึ่งเป็นกีฬายอดนิยมของอเมริกา โดยเริ่มต้นขึ้นครั้งแรกที่เมืองชิคาโกมลรัฐอิลลินอยส์ในวัน Thanksgiving เมื่อปีค.ศ. 1887 และมีการพัฒนาเรื่อยมา จนปัจจุบันกลายเป็นกีฬายอดนิยมในหลาย ๆ พื้นที่ เนื่องจากสามารถเล่นได้ทั้งกลางแจ้งและในร่ม รวมทั้งยังเป็นกีฬาที่เล่นได้ทุกเพศทุกวัยอีกด้วย สำหรับประเทศไทย ซอฟท์บอลเริ่มมีการเรียนการสอนกันในโรงเรียนฝึกหัดครูพละศึกษากลาง เมื่อกว่า 60 ปีมาแล้ว ปัจจุบันมีการจัดตั้งเป็นสมาคมซอฟท์บอลแห่งประเทศไทย และเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับสหพันธ์ซอฟท์บอลนานาชาติ สหพันธ์ซอฟท์บอลเอเชีย และสหพันธ์ซอฟท์บอลอาเซียน ล่าสุดในปี 2520 มีการแก้ไขชื่อของสมาคม เป็นสมาคมซอฟท์บอลสมัครเล่นแห่งประเทศไทย มีเครื่องหมายของสมาคมเป็นรูปแผนที่ประเทศไทย บนสนามซอฟท์บอลอยู่ในลูกซอฟท์บอล เกมการเล่นแบ่งออกเป็น 2 ทีม มี 4 ฐาน คือ First Base Second Base Third Base และ Home Plate โดยมีผู้เล่นที่เรียกว่า pitcher โยนลูกอยู่ตรงกลาง แต่ละเกมประกอบด้วย 7 อินนิ่ง แต่ละอินนิ่งคือการให้ทีมหนึ่งทำหน้าที่เป็นทีมรุก และอีกทีมเป็นทีมรับ เมื่อทีมรุกมีผู้เล่นออกไปแล้ว 3 คน ถือเป็นครึ่งเวลาของอินนิ่ง แล้วจึงเปลี่ยนให้ทีมรุกเป็นทีมรับแทน เริ่มต้นการแข่งขันซอฟท์บอลโดยการที่ batter พยายามตีลูกบอลที่ pitcher ขว้างมาให้ โดยเฉพาะเมื่อลูกบอลถูกขว้างมาอยู่ในตำแหน่ง strike หาก pitcher โยนลูกบอลมาไม่เข้าบริเวณที่กำหนด ถือว่าเป็นบอล โดยยอมให้เป็นบอลได้ 4 ครั้ง แล้ว batter ก็จะสามารถเดินไปที่ first base หากลูกบอลที่ pitcher โยนนั้นอยู่ในตำแหน่ง strike แล้ว batter รับพลาด 3 ครั้ง ก็จะถูกให้ออกไปจากเกมการแข่งขันในอินนิ่งนั้นๆ อุปกรณ์การเล่นของกีฬาซอฟท์บอลประกอบด้วยลูกบอลขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 12 นิ้ว ไม้ตี ถุงมือที่ทำจากหนังของผู้เล่นฝ่ายรับ อุปกรณ์ป้องกันสำหรับผู้เล่นตำแหน่ง catcher และชุดแข่งขัน ซึ่งจะแข่งขันกันในสนามเฉพาะของกีฬาประเภทนี้ สำหรับการแข่งขันซอฟท์บอลในกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 39 สงขลานครินทร์เกม มีสถาบันอุดมศึกษาเข้าร่วมการแข่งขัน 15 สถาบัน โดยทีมชายแบ่งออกเป็น 4 สาย และทีมหญิงแบ่งออกเป็น 2 สาย ผู้ที่ชื่นชอบกีฬาซอฟท์บอลหรืออยากทำความรู้จักกับกีฬาประเภทนี้ สามารถมาร่วมชมและเชียร์กันได้ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 6 พฤษภาคม ในรอบของการแข่งขันรอบแรกและรอบที่ 2 นะคะ ที่สนามของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ใกล้กับอ่างเก็บน้ำมอ.ค่ะ และที่สนามของค่ายเสนานรงค์ ศิยาธร เชมนี ทีมข่าวสงขลานครินทร์เกมรายงาน